Digital Village by DBD วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต้นน้ำกลาย ศาสตร์ ศิลป์ผสาน ทรัพย์ในดิน ศิลป์ในแร่ ความสมบูรณ์ทุกมิติตามธรรมชาติ สร้างสรรค์สมุนไพรหลากหลายชนิด สรรพคุณเด่น สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม ทั้งผงใบเหลียง ผงกล้วยพร้อมดื่ม สมุนไพรสกัด เซเว่น in วัน สบู่น้ำแร่สมุนไพรใบเหลียง สูตรฆ่าเชื้อโรค และยังมีผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และสีดินแร่ต้นน้ำกลาย กระเป๋าผ้ามัดย้อมต้นน้ำกลาย ผ้าพิมพ์ลายสีธรรมชาติ จากอัตลักษณ์วิถีต้นน้ำกลาย สีสวยติดทน ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกมังคุด สีเปลือกไม้หลุมพอ ใบเหลียง ใบเพกา เปลือกลูกปลัก และน้ำแร่ดินภูเขาเหล็ก เอกลักษณ์หนึ่งเดียวจากชุมชนต้นน้ำกลาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิริรัตน์ ชุมดวง เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต้นน้ำกลาย อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ทำสีย้อมผ้าได้เยอะจากภูมิปัญญาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วก็ที่นี่ก็จะโดดเด่นในเรื่องของสินแร่ เราก็จะมีผ้าที่เราใช้ดินจากเหมืองภูเขาเหล็กเป็นเหมืองแร่ญี่ปุ่นเก่านะคะ แล้วก็ใช้น้ำแร่ที่เป็นบ่อของกรุงชิงที่มีคุณภาพดีที่สุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเป็นส่วนผสมของสีที่ในการย้อมผ้าของเรา โดยทำให้เราได้ผ้าที่มีสีที่โดดเด่น
วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต้นน้ำกลาย วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามจังหวัดราชบุรี Aqua โอ เอส แหล่งเพาะเลี้ยงและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำปลาสวยงาม แหล่งใหญ่ในไทยกว่า หกร้อย บ่อ การันตีด้วยรางวัลการประกวดระดับโลก การเลี้ยงปลาแบบมืออาชีพ เพาะเลี้ยงด้วยอาหารที่เหมาะสม ไม่ใช้สารเคมีในการเพาะเลี้ยงจนได้ปลาที่มีลักษณะสวยงาม แข็งแรง มีสีสันลวดลายตรงตามสายพันธุ์ ปลากัดไทย รูปทรงสง่างดงาม สัตว์น้ำประจำชาติ ด้านวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยเฉพาะตัว ปลากัดไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลาหางนกยุงสายพันธุ์ยอดเยี่ยม สวยงาม พลิ้วไหว เป็นที่นิยมเลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วปลาทอง สัตว์น้ำเสริมฮวงจุ้ย นำพาโชคลาภเงินทอง หรือพลังดีๆเข้ามาให้แก่เจ้าของ ปลาหมอสีคอสปีส มหัศจรรย์ปลานำโชค ช่วยผู้เลี้ยงมีความสงบ ส่งผ่านพลังแห่งธรรมชาติของสายน้ำ ปลาคาร์ฟ สีสันสดใส ลวดลายเด่นชัด นับเป็นโชคลาภแก่เจ้าของ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม จังหวัดราชบุรี Aqua โอ เอส มีสัตว์น้ำและปลาสวยงามหลายสายพันธุ์ให้เลือกซื้อ แข็งแรงเลี้ยงง่าย และเสริมสิริมงคลแก่ผู้เลี้ยง
ครับเบื้องต้นน่ะจังหวัดราชบุรีเรามีเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามนะฮะ จำนวนมากแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบ้านโป่งแล้วก็โดยเฉพาะตำบลปักแรดที่เรายืนอยู่ณที่นี้นะครับว่ามีคนเลี้ยงปลาสวยงามกันเยอะ นะครับรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้มแข็งตลาดปลาสวยงามเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเป็นตลาดที่ทุกประเทศทั่วโลกที่มีผู้สนใจแล้วก็ซื้อจากประเทศไทยเรานะครับ
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม จังหวัดราชบุรี Aqua โอ เอส สนใจหรืออยากทราบเกร็ดความรู้ในการเลี้ยงปลา ดูแลปลาสวยงาม เรื่องของสัตว์น้ำสวยงาม ช่องทางการติดต่อ Digital Village by DBD.